เพราะการที่น้ำหนักตัวของคุณลดอย่างฮวบฮาบเร็วเกินไปส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนของคุณค่ะซึ่งฮอร์โมนนี้นะคะก็มีความจำเป็นต่อขบวนการตกไข่แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการมีประจำเดือน
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ น้ำหนักรูปร่างกับสาวๆนี่มันเป็นของคู่กันนะคะน้ำหนักขึ้นขีดเดียวก็สะเทือนใจแล้วค่ะสาวๆหลายๆคนนะคะจึงควบคุมอาหารแล้วก็พยายามลดน้ำหนักนะคะทีนี้ หลายๆคนในช่วงที่ลดน้ำหนักก็อาจจะเคยเจอกับปัญหาว่าลดน้ำหนักอยู่แล้วประจำเดือนไม่มามันเกิดจากอะไรร่างกายมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าเป็นอันตรายหรือไม่นะคะเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะลดน้ำหนักแล้วประจำเดือนไม่มาเกิดจากอะไรไขมันในร่างกายของเราเนี่ยมีผลต่อประจำเดือนของเราอย่างมากไม่ว่าคุณจะมีไขมันมากไขมันน้อยนะคะ จะส่งผลกระทบต่อการตกไข่แล้วก็การมีประจำเดือนของเราค่ะสาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนไม่มาในช่วงที่ลดน้ำหนักนะคะหนึ่งก็คือคุณกินน้อยเกินไปแน่นอนค่ะ การลดน้ำหนักเราก็ต้องการผอมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินให้น้อยลงแต่คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณกินน้อยเกินไปโดยเฉพาะคนที่ลดน้ำหนักด้วยการไม่กินไขมันเลยนะคะเพราะไขมันเนี่ยจะมีผลต่อการตกไข่แล้วก็การมีประจำเดือนค่ะ ถ้าหากว่าสาวๆคนไหนลดน้ำหนักนะคะโดยงดการกินไขมันเลยนะคะร่างกายขาดไขมันดึงไขมันเก่าออกมาใช้จนหมดแล้วนะคะจะสังเกตว่าประจำเดือนของคุณเนี่ยจะมาไม่ปกติประจำเดือนจะขาดขาดหายหายกระปิดกระปอยค่ะเพราะฮอร์โมนในร่างกายของเรามันเหวี่ยงจากการที่ขาดไขมัน2นะคะคุณลดน้ำหนักจนผอมเกินไปบางคนนะคะกินอาหารครบ5หมู่ก็จริงแต่คุณนะคะกินน้อยมากจนผอมมากเกินไป BMI นะคะน้อยกว่า 18.5 หรือไขมันในร่างกายนะคะมีระดับต่ำกว่าปกติมากก็ส่งผลทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเสียสมดุลค่ะก็จะเจอกับปัญหาประจำเดือนไม่มา3นะคะคุณลดน้ำหนักเร็วเกินไปการลดน้ำหนักได้เร็วไม่ได้ส่งผลดีเสมอไปนะคะเพราะการที่น้ำหนักตัวของคุณลดอย่างฮวบฮาบเร็วเกินไปส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนของคุณค่ะซึ่งฮอร์โมนนี้นะคะก็มีความจำเป็นต่อขบวนการตกไข่แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการมีประจำเดือน4นะคะคุณออกกำลังกายหนักเกินไปแน่นอนค่ะการลดน้ำหนักก็ต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแต่ถ้าหากว่าคุณหักโหมออกกำลังกายมากเกินไปจนทำให้ไขมันในร่างกายถูกสลายไปมากแล้วก็รวดเร็วนะคะนั่นก็ส่งผลทำให้ฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวนแล้วก็ส่งผลไปถึงการตกไข่แล้วก็การมีประจำเดือน เราจะสังเกตนะคะว่านักกีฬาอาชีพนักกีฬามาราธอนนะคะส่วนใหญ่แล้วมักจะเจอกับปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติเพราะว่าเขาต้องออกกำลังกายอย่างหนักค่ะ5นะคะคุณกินแป้งน้อยเกินไปยิ่งในช่วงนี้นะคะกระแสลดน้ำหนักแบบคีโตนะคะมาแรงมากๆเลยนะคะ การลดน้ำหนักด้วยคีโตก็คืองดกินแป้งโดยเด็ดขาด การที่คุณงดกินแป้งโดยเด็ดขาดนะคะ จะส่งผลกระทบต่อการสร้างฮอร์โมน GnRH ค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับประจำเดือนนะคะ และกระทบกับการผลิตของฮอร์โมนต่างๆ ที่กระตุ้นให้ไข่สุก ไข่ตก รวมถึงฮอร์โมนเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน เทสโทสเตอโรน และฮอร์โมนเลปตินค่ะ ซึ่งฮอร์โมนต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะคอยรักษาสมดุลของวงรอบการมีประจำเดือน ถ้าหากว่าฮอร์โมนต่างๆ เหล่านี้แปรปรวน แน่นอนค่ะ ประจำเดือนของคุณก็จะแปรปรวนด้วย โดยเขามีการศึกษาในผู้หญิง 20 คนนะคะ ที่ลดน้ำหนักด้วยการใช้วิธีคีโต หรือการงดกินแป้งนะคะ ติดต่อกัน 6 เดือนนะคะ เขาพบว่ามีปัญหาประจำเดือนไม่มามากถึง 45% และ 6 ใน 20 คนนี้นะคะ พบกับปัญหาประจำเดือนขาดหายไปเลย 3 เดือน หรือบางคนขาดหายไปนานกว่านั้นค่ะ และ 6 นะคะ คุณเครียดมากเกินไปกับการลดน้ำหนัก ช่วงที่ลดน้ำหนักหลายๆ คนก็ต้องพยายามนะคะข่มใจ ไม่กิน ไม่ดื่ม สิ่งที่เคยชอบ สิ่งที่เคยอยากกินก็ต้องงดไปนะคะ จึงอาจจะทำให้เกิดความเครียดสะสม ความเครียดนี่นะคะ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการตกไข่แล้วก็การมีประจำเดือนเลยค่ะ และอย่างนี้ถ้าอยากผอมก็ทำไม่ได้ใช่ไหม เพราะจะส่งผลกระทบต่อการมีประจำเดือน ไม่จริงค่ะ คุณสามารถมีรูปร่างที่ดีได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงได้ พร้อมกับการมีประจำเดือนที่ปกติด้วย ด้วยการลดน้ำหนักอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ วิธีลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ได้สุขภาพนะคะ นั่นก็คือลดน้ำหนักแบบไม่เร็วเกินไป ลดน้ำหนักสัปดาห์ละครึ่งกิโลค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ และพยายามรักษาระดับให้ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ พยายามลดน้ำหนักแบบไม่อดอาหาร ควรกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ตามหลักโภชนาการนะคะ แล้วคนที่ลดแป้งก็ควรจะเลือกเปลี่ยนมากินแบบคาร์โบไฮเดรตชนิดเชิงซ้อน ส่วนคนที่ลดไขมันนะคะ ก็ให้เปลี่ยนวิธีมาเป็นกินไขมันได้ แต่ว่ากินไขมันชนิดดี ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะคะ ประมาณครั้งละ 30-60 นาที อาทิตย์ละ 3-5 ครั้งค่ะ แล้วก็รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ไม่ผอมเกินไป แล้วก็ไม่อ้วนมากเกินไป และที่สำคัญนะคะ ไม่เครียดนะคะ อย่ากดดันตัวเองกับการลดน้ำหนักค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยปรับสมดุลต่างๆของร่างกายค่ะ ถ้าหากว่าสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังลดน้ำหนักแล้วเจอกับปัญหาประจำเดือนไม่มา แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจร่างกายค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย